Hello, I'm Andrew Biggs and this is The Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับ วันหยุดอีกแล้ว โอ้ช่วงนี้ก็มีแต่วันหยุดตลอดนะครับ ก็ดีใจจังเลยจะได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะฟังข่าวตลกตลกบ้าๆบอๆแปลกๆแล้วจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะเพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย วันนี้เราจะพบกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อ Tim Friede ซึ่งทำสิ่งที่คนอื่นในโลกนี้ไม่เคยได้ทำนะครับใน 18 ปีที่ผ่านมาครับ เขาได้ฉีดพิษงูเข้าร่างกายตัวเองนะครับ มากกว่า 850 ครั้งแล้ว เพื่อสร้างพิษต้านเพื่อสร้างพิษที่จะต้านanti venom นะครับ ก็เป็นที่จะเป็น venom หรือวัคซีนเอาง่ายๆนะครับ ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับในเลือด แล้วเขาทำอย่างนี้ทำไมล่ะครับ ก็เรายอมให้งูมากัด 850 ครั้งเลยครับ เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่จะต่อต้านยาพิษของงู เพราะอะไรครับ เพราะว่าภารกิจของเขานะครับก็คือพัฒนาภูมิคุ้มกันต่อพิษงูกัดครับ เพื่อที่จะให้นักวิทยาศาสตร์สามารถที่จะสร้างพิษต้านพิษหรือ anti venom นะครับ ก็คือสิ่งที่จะต่อต้านยาพิษนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับ ง่ายๆครับเขาจะทำเป็นวัคซีนครับ วัคซีนที่จะช่วย เพราะว่าวัคซีนก็ต้องเอายาพิษมาทำนะครับ แต่ว่าไม่มีใครก็มียาพิษในเลือด แต่คนนี้เนื่องจากว่ายาพิษเยอะมากเลย ก็ในที่สุดมันก็ประสบความสำเร็จด้วยครับ ตอนนี้นักวิจัยก็ได้ใช้เลือดของเขาในการพัฒนาวิธีการรักษาการถูกกัดงูกัดนะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนครับ ส่วนทีมเองเขาก็ดีใจจังเลยนะครับที่จะได้ช่วยมนุษย์นะครับ เขาบอกว่าผมกำลังทำสิ่งนี้ที่ดีนี้เพื่อมนุษยชาตินะครับ และก็นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผม อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเราใน Big Story ครับวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษ เราทำความคุ้นเคยกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องครับ เรามาเริ่มต้นกับคำว่างู แน่นอนอยู่แล้วก็คือ snake S N A K E สอนมาหลายรอบนะครับในข่าวนี้ในรายการนี้ครับ snake ครับ ที่สำคัญก็คืออย่าออกเสียงเป็น snake ครับ ไม่มีสระอะระวัง s กับ n แล้วก็อย่าลืม k ตอนท้ายด้วยนะครับ snake ครับ ผู้ชายคนนี้ Tim Friede เป็นนักวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า scientist ก็มาจากวิทยาศาสตร์ที่แปลว่า science ใช่ไหมครับ นักวิทยาศาสตร์คือ scientist ผมสะกดให้ครับ S C I E N T I S T S T ตอนท้ายเราต้องออกเสียงเป็น scientist ครับ scientist แล้วพิษงูนะครับ พิษที่มาจากงูนี้ เรามีศัพท์เฉพาะที่เราใช้ก็คือ venom ครับ V E N O M venom ครับ ไม่ใช่ venom เราจะใช้คำว่า venom ครับ ก็เป็นวิดีโอเกมด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นชื่อวิดีโอเกม อันนี้ก็คือพิษงูครับ poisonous ก็คืออันตรายครับ ที่จริงคำว่า poison P O I S O N เราควรจะรู้จักด้วยนะครับ เพราะว่าจะพบบ่อยในภาษาอังกฤษ poison ก็คือพิษครับ อะไรที่จะมีพิษหรือเป็นพิษก็คือ poisonous เราต้องเติม ous ตอนท้ายเลย ดังนั้น poisonous venom ก็คืองูพิษที่อันตรายที่มีพิษคือจริงๆแล้วมันพิษสองครั้งเลย แต่ความหมายก็คืองูพิษที่อันตรายต่อมนุษย์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับคำว่า venom ก็คืองูพิษ poison ก็คือมีพิษหรือพิษเองครับ แล้วก็ scientist ก็คือนักวิทยาศาสตร์ เวลางูกัดครับ เราใช้คำว่า snake bite ครับ B I T E snake bite ก็คือเวลางูกัดนะครับ ที่จะมากัดเขา เขาจะใช้คำว่า snake bite ครับ แล้วงูประเภทนี้ครับก็ค่อนข้างจะอันตรายครับ อันตรายในภาษาอังกฤษคือ dangerous D A N G E R O U S dangerous ครับ dangerous snakes คืองูอันตรายนั่นเองครับ แล้วก็ bite ก็คือกัดเขามีอยู่สองครั้งนะครับใน 18 ปีที่ผ่านมาที่เขาถึงขั้นโคม่าด้วยนะ หลังจากที่งูเห่ากัดถึงสองครั้ง โอ้โอเคงูเห่าในภาษาอังกฤษใช้คำว่า cobra ครับ หรือ cobra ก็ได้ C O B R A ครับ cobra หรือ cobra ครับสุดท้ายคำว่ามนุษยชาติครับ มนุษยชาติก็คือ humanity เราอาจจะรู้จักคำว่า human แล้วที่เป็นมนุษย์เราใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึง humanity ก็ความหมายก็คือมนุษยชาติครับ เราเติม ity ตอนท้ายคำว่า human ครับ H U M A N I T Y humanity ก็คือมนุษยชาติ ในข่าวนี้เขาบอกว่า I'm doing something good for humanity ความหมายก็คือผมกำลังทำสิ่งที่ดีเพื่อมนุษยชาติครับโอ้คนนี้ก็เป็นคนดีนะครับจำได้ไหม scientist นักวิทยาศาสตร์ poison พิษ venom งูพิษ vaccine ก็ vaccine คนไทยจะออกเสียงเป็นวัคซีนของฝรั่งก็เป็น vaccine VA ครับ vaccine dangerous ก็คืออันตราย cobra งูเห่า ประมาณนี้เลยครับอ้อแล้วก็ humanity มนุษยชาติ เราพักกันสักครู่ครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับนักวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างจะใจกล้านะครับ ก็ได้ฉีดวัคซีนนะสำหรับฉีดยอมให้งูกัดถึง 850 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะสร้างวัคซีนครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
A scientist injected himself with poisonous venom over 850 times to create an unparalleled anti-venom in his blood. Tim Friede let dangerous snakes bite him over 200 times in 18 years, even falling into a coma after two cobra bites. His mission was to develop immunity to snake bites so scientists could create a vaccine for everybody. Tim regularly exposed himself to poison so deadly it would kill a horse, but it all seems to have paid off. Researchers have used his blood to develop a revolutionary treatment for snake bites. Tim's overjoyed by his contribution to critical health research, saying, "I'm doing something good for humanity, and that was very important to me." จบข่าวนะครับเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ยอมให้งูกัดเขาประมาณ 850 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะสร้าง anti-venom นะครับหรือวัคซีนก็ได้นะครับในเลือดของเขาเลย เรามาดูทีละประโยคนะครับ A scientist injected himself with poisonous venom. ความหมายก็คือนักวิทยาศาสตร์ฉีดพิษงูเข้าร่างกายครับ ซึ่งอันตรายครับพิษงูนั้นอันตรายในร่างกายของตัวเองครับ Over 850 times มากกว่า 850 ครั้ง to create an unparalleled anti-venom in his blood เพื่อที่จะสร้างสารต่อต้านพิษงู ที่ไม่มีใครทัดเทียมได้นะครับในเลือดของเขา โอเคคำว่า anti-venom ก็คืออะไรที่จะต่อต้านงูพิษเลยครับ เพราะว่า anti คือต่อต้าน blood B L O O D คือเลือดครับ ออกเสียงเป็น blood ไม่ใช่ blood ก็เลยเขาบอกว่า to create an anti-venom in his blood เพื่อที่จะสร้าง สารต่อต้านงูพิษในเลือดของเขา แต่คำที่น่าสนใจในประโยคนี้คือคำว่า unparalleled ครับ unparalleled ในภาษาอังกฤษแปลว่า ไม่เคยมีมาก่อน ไม่มีใครทัดเทียมได้ unparalleled ครับ unparalleled ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีคนยอมให้งูกัดถึง 850 ครั้ง เพื่อที่จะสร้าง anti-venom ที่จะทำเป็นวัคซีน Tim Friede let dangerous snakes bite him over 200 times in 18 years. Tim Friede ก็ปล่อยให้งูพิษกัดเขามากกว่า 200 ครั้งใน 18 ปี Even falling into a coma after two cobra bites. แม้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถึงขั้นโคม่าหลังถูกงูกัดและงูเห่ากัดถึงสองครั้ง Even ที่นี่ไม่ได้แปลว่าสม่ำเสมอ ไม่ได้แปลว่าเลขคู่ครับ แต่ even ที่นี่แปลว่า ถึงแม้ว่าครับ falling into a coma ก็คือตกเป็นโคม่าขั้นโคม่า after two cobra bites หลังงูเห่ากัดถึงสองครั้ง His mission was to develop immunity to snake bites. ภารกิจของเขาก็คือการพัฒนาภูมิคุ้มกันต่อการถูกงูกัดครับ Mission ในภาษาอังกฤษก็คือภารกิจครับ mission อย่าออกเสียงเป็น mission นะครับ มันเป็น mission ครับ His mission ภารกิจของเขา was to develop immunity. Develop ก็คือพัฒนาครับ immunity ครับ คือภูมิคุ้มกัน immunity immunity ก็เลยภารกิจของเขาคือพัฒนา immunity นะครับ ก็คือภูมิคุ้มกัน to snake bites ต่อการกัดนะครับของงูครับ So scientists could create a vaccine for everybody. เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างวัคซีนสำหรับทุกคนได้นะ Tim regularly exposed himself to poison. Tim มักจะให้พิษกับตัวเองอย่างรุนแรงถึงขนาดที่สามารถฆ่าม้าได้นะครับ So deadly it would kill a horse. But it all seems to have paid off. แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะคุ้มค่า To pay off ในภาษาอังกฤษก็คือได้ผล ในข่าวนี้เขาบอกว่า the poison ที่เขาฉีดยาพิษเข้าไปในเลือดของเขา ก็คือ it's paid off ความหมายก็คือได้ผลแล้ว คุ้มค่าแล้ว Researchers have used his blood to develop a revolutionary treatment for snake bites. นักวิจัยครับได้ใช้เลือดของเขาในการพัฒนาวิธีการรักษาการถูกกัดถูกงูกัด ที่ปฏิวัติวงการนะครับ ก็คือ revolutionary ที่นี่ปกติ revolution ก็คือปฏิวัติ revolutionary ก็คืออะไรใหม่ๆ เหมือนเป็นการปฏิวัติเลย Tim is overjoyed by his contribution to critical health research. Tim ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับผลงานของเขานะครับในการวิจัยด้านสุขภาพที่สำคัญนะครับ แล้วเขาพูดว่าอะไรครับ I'm doing something good for humanity. ผมกำลังทำสิ่งที่ดีเพื่อมนุษยชาติ and that was very important to me. และอันนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับผม โอเค ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่ง Are you ready? Let's go. A scientist injected himself with poisonous venom over 850 times to create an unparalleled anti-venom in his blood. Tim Friede let dangerous snake bites bite him over 200 times in 18 years, even falling into a coma after two cobra bites. His mission was to develop immunity to snake bites so scientists could create a vaccine for everybody. Tim regularly exposed himself to poison so deadly it would kill a horse, but it all seems to have paid off. Researchers have used his blood to develop a revolutionary treatment for snake bites. Tim is overjoyed by his contribution to critical health research, saying, "I'm doing something good for humanity, and that was important to me." จบข่าวนะครับเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์เก่งนะ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมนะครับ andrewbiggs.com ครับ andrewbiggs.com นะครับ หน้าแรกเลยครับ มี Biggs Story สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ แต่พรุ่งนี้เราจะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง Have a great night. See you tomorrow on The Big Story. Bye bye.